สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะโอเคในวันนี้ก็อยู่ใน map Arise Crossover นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะผมมา act เฉยๆนะครับผมนะสำหรับเอาดาบ ผมทำดาบทอง rank SS ได้แล้วนะครับผมนะฮะโอเคแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมนะผมขออนุญาตโปรโมทสปอนเซอร์ผมกันละกันนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังจะมองหาแอปนะครับผมนะ AFK ตลอดแบบ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะใช้แอป UgPhone ได้นะครับในลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับในมีโค้ดผมด้วยใส่ลดราคานะครับผมนะฮะก็เป็นแอปที่แบบผมใช้อยู่ตลอดเลยนะสำหรับแอปนี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะซึ่งผมทำดาบได้แล้วนะเอาเพี้ยผมจะมา act นะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็คือนี่ฮะผมทำระดับ SS ได้นะครับนะ sharp 7นะครับผมนะคือผมหา sharp ไม่ได้แล้วทุกคนเพราะว่าผมหมดไปเยอะมากดวงผมไม่ค่อยมานะสำหรับ sharpness สักเท่าไหร่นะครับผมนะทุกคนไอ้เหี้ยดูดิ damage ค่ะ sharp 7นะ damage ประมาณ 26 QA นะไอ้ QI นะครับค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะครับผมเยอะแบบเยอะกว่าดาบ ทองไม่ใช่ดาบทองเลยเยอะกว่าอันนี้ก็อีกนะครับผมมันก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วป่ะเพราะมันอันนี้ sharp 8นะประมาณ 23นี่ครับผมจริงๆถ้ามันจะเยอะกว่านี้นะถ้าทุกคนอัพ stat เป็นอันเนี้ย mastery นะแต่ว่าผมอัพสายเงานะทุกคนโอเคซึ่งผมหาอันนี้ไม่ได้นะครับผมนะ เสียดายนะผมหา sharp 8ไว้ sharp 8มันน่าจะประมาณสัก30นะผมว่านะ30ป่ะไม่รู้เหมือนกันใครมี sharp 8บ้างนะฮะ30ผมว่าได้สัก30นะฮะไม่ก็50เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองไต่รอยชั้นดูนะครับผมนะฮะดูว่าผมจะไปถึงชั้นไหนนะครับผมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง50นะครับน่าจะประมาณสัก40ป่ะนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าผมจะไปถึงชั้นไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะฮะว่าความโหดของ เงาที่ผมอัพมานะมันไม่ใช่ความโหดหรอกผมขี้เกียจเอาง่ายผมขี้เกียจวิ่งฟาร์มนะวิ่งจุบมอนนะเนี่ยผมก็วิ่งผ่านนะวิ่งผ่านมอนเนี่ยเห็นไหมให้เงาผมจัดการนะเห็นไหมโคตรชิล เนี่ยสลับสายฟาร์มผงอะเนี่ยใครฟาร์มผงหา buff ดาบนะผมแนะนำได้สายนี้เลยนะทุกคน เนี่ยดิโคตรชิล นะสำหรับคนที่ขี้เกียจกด Q นะขี้เกียจกด dash นะข้างหน้านี่ดีนะดูดิ ดูดิ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้โหชุบไม่ทัน โอ้ชุบไม่ติดเลย เดี๋ยวผมจะใส่ relic ก่อนนะฮะ relic อันนี้ผมแนะนำเลยนะ relic ของนารูโตะนะจริงๆจะมี relic ของ โจโจ้ด้วยนะครับนะซึ่งมันจะมีอะไรลักนะครับผมนะอะไรลักก็คือแบบว่ามีโอกาสปลุกติดนะครับนะคือโชคดีขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะโชคดีให้ผมหรือเปล่านะนี่ โอ้ยเดี๋ยวแม่งปลุกตัวธรรมดาผูกทำไม แล้วผมก็แบบไอดีผมนะไม่รู้เป็นอะไรกับตัวนี้ทุกคนดูดิไทม์คิงแม่งได้มา4ตัว rank G นะฮะแล้วก็ฟิเซอร์ได้มาตัวเดียวแล้วก็เชนซอมา3ตัวนะครับผมเนี่ยไอเฮียตัวครูแม่งครับ <laughs> ดวงแม่งแค่นี้แต่ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าเบรุนะฮะเบรุจีเริ่มตกแล้วครับผมเริ่มล้าสมัยแล้วโอเคเดี๋ยวไต่ไปเรื่อยๆนะครับผมนะเอาขาดตัวไหนวะ เนี่ย ชิวอะเห็นไหม โอเคชั้น30แล้วนะเงาเริ่มตีช้าแล้วทุกคนดูดิเงาเริ่มแบบ ตีช้าละไม่ one hit ละดูดิ เงาเริ่มตีช้าแล้วทุกคน นี่ครับผม ตัวอะไรอะเพนโอ้ เนี่ยกูท้อเลยเฮ้ย30เพนอะดู35กันดีกว่า โอเคตอนนี้35แล้วนะครับผมนะมาดูบอสดีกว่า โอ้ยเพนอีกแล้วไอ้เหี้ยเพน2รอบติด ลองชุบเนี่ยเผลอๆมันติดนะ ไม่ติดหรอ เฮ้ยผมว่าผมน่าจะไปถึงชั้น40อยู่นะฮะเดี๋ยวลองดูกันว่าไปถึง40ป่ะดูที่40บอสตัวอะไรโอ้ยเป็นเพนอีกนี่คือร้องเลยนะจริง โอเคตอนนี้ชั้น40แล้วนะครับผมมาดูบอสกันดีกว่า เฮ้ยโอเคได้อยู่ไม่แย่ฮะอย่างนั้นก็เป็นกุชชี่นะครับผมนะก็ไม่แย่เลือดเท่าไหร่เลือด 4XX นะครับผมแล้วสำหรับกุชชี่นะฮะไอ้ที่ไปโคตรโหดเลยทุกคน ดูดิ อย่างนั้นก็ได้ฮะไม่ได้แย่ครับผมดูดิ ว้าดิโหกว่าจะตายฮะกดชุบรอเลยอันนี้คือผมใส่ relic ชุบแล้วนะไม่รู้จะเกิดได้ผมหรือเปล่านะดูดิ ใส่ละ 5.9% 5.96% ก็เกือบ 6% อะ อย่างนั้นให้ได้เลยเพราะว่าทีมผมแม่งไม่มีกุชชี่เลยคือแบบข้ามขั้นเลยคือแบบมี ไทม์คิงแล้วก็มีเชนซอแล้วข้ามมาฟรีเซอร์เลยทุกคนอย่างนั้นก็เอากุชชี่ มาแบบขั้นกลางตรงนี้ก็ยังดีฮะ มาดิ สักทีดิ อุ้ยรถไวอยู่นะทำได้ไหมทุกคน ดูดิ อุ้ย DPS ผมแบบ63 QI ฮะอันนี้คือยังไม่สุดนะดาบผมยังไม่สุดนะทุกคน เดี๋ยวรอดาบผมทำสุดๆก่อนนะตอนแรกผมกะจะรอทำดาบให้สุดๆให้มันสุดๆก่อนแล้วผมค่อยไปทำคลิปนะแต่ก็ถ้าผมรอพวกคนอื่นน่าจะได้ดาบ S แล้วก็รีวิวก่อนผมละผมว่านะก็เลยเอาไปก่อนโอ้ไม่ติด อ๋อมันเป็นหลักกับผมอ่ะกูชี่แม่งผมไม่เคยสกัดแม่งติดเลยนะเอาจริงๆไหม โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ relic ที่เพิ่ม damage นะครับผมนะ damage เงานะแล้วก็ damage weapon ของเรานะฮะดูที่เพิ่มเท่าไหร่ damage weapon เงาเพิ่มเป็น70แล้วก็ ขึ้นเป็น27นะจาก26ขึ้นมานิดเดียวนะผมว่าไม่ได้เยอะแต่ก็อย่างนั้นก็ขึ้นนะ เริ่มไม่ไหวละเริ่มแบบเสียเวลาแล้วผมว่านะ ได้แล้วสัก45ผมว่าเวลา เหลือตั้ง20นาทีอะ ไม่รู้จะไหวเปล่านะ ทุกคนว่ามันเสียเวลาไปไหมจบคลิปไหม พอรอทำดาบให้มันสุดๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาลองไต่อะผมว่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนมาผ่านสักด่าน41ดูเลือดมอนเท่าไหร่โอเคตอนนี้ชั้น41แล้วนะครับผมนะเลือดมอนโห เลือดมอน900กว่าแล้วนะครับผมนะ900 QI ฮะเดี๋ยวผมขอลองแบบบริจาคคิวให้หมดก่อนผมอยากจะรู้ว่ามัน ด่านสูงๆอะด่านสูงๆมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะได้เพชรเยอะปะ โอเคฮะผมบริจาคหมดละอุ้ยได้ตัวละ5เฮ้ยได้น้อยจังวะตัวละ5 QA เหรอ ถือว่าน้อยนะตัวละ5 QA น้อยมากอ่ะ มันเท่ากับมอนข้างนอกเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูหมดแล้วผมศูนย์เราเท่าไหร่ 5.62 QA คือน้อยมากอะแทนที่แบบว่า เราขึ้นมาสูงๆแทนที่จะได้เพชรเยอะๆนะเว้ยเอาจริงๆไหม เพชรน้อยมากอะ เท่ากับข้างนอกเลย เท่ากับไอมอนบอสอะมอนบอสข้างนอกเลยทุกคน น่าจะพอๆกันนะดูดิ คือโคตรน้อย <laughs> โอ้จะร้องกู10 QI อ๋อไม่ตายโอ้ผมว่ามันนานแล้วผมว่าโอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะเสียเวลานะผมว่านะ น่าจะถึง45แน่ๆอยู่แล้วผมว่าถ้าไปเรื่อยๆนะ แต่เลือดบอส45ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับผมนะรอทำดาบให้สุดนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีตอนไต่แรงนะก็ไม่ใช่ไต่แรงไต่ หอนะครับผมนะก็เอาสักชาร์ป8ติดไฟก็ยังดีนะผมว่านะแม่ก็วอลเปล่ามานะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูจบนะครับผมนะก็ดูเหมือนจะเสียเวลากันแล้วนะครับผมนะดูดิ กว่าจะตายแต่ละตัว คือพอห้อง42ก็จะแบบเลือดแต่ละตัวน่าจะ 1 SX กันแล้วอ่ะดูจากทรงละ ไม่น่าไหว แต่เลือดถามว่าเลือดลดเยอะอยู่ไหมก็ลดเยอะอยู่นะเลยทีละข้อทีละข้อดูดิฮะ ดูดิลดเยอะอยู่นะ ดูดิ ลดเยอะอยู่ ผมยังไม่เคยไปถึงชั้น50เลยหน้าตาบอสเป็นยังไงวะเห็นว่าเป็นบอสไอ้นั่นอะ บอสแดงๆอะ โอเคเดี๋ยวเราทำดับโหดๆก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมบายดูที่กว่าจะตาย บายครับ